ก็กรรมการรวบรวมไปคะแนนนะครับ เดี๋ยวรอรอดูนะครับ รอดูนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับก็หันมุมไปปฏักเทพ ปากบางค้าข้าวหรือว่าปฏักเทพซิมบี muaythai นะเป็นฝ่ายชนะคะแนน พลิกชนะคะแนนธีรเดชชห้าพยัคฆ์ครับเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศหลังเกมนะครับ
แล้วเหมือนเดิมอีกแล้วบอกให้ขยันยกสามยก
ตาย บ่ยกเลยบ่ออกเลยอาวุธน่ะ
โอ้ ยมึงปล่อยให้แพ้ได้กูเชื่อมึงแล้วบอกให้ขยันขยันบอกให้ยกเข้าวงในตั้งให้ดีตีตีไป
เขาย่างมาตั้งก็ได้เอานี่แล่นกอดกับเขาเลยตายบอกว่าตั้งตั้งตั้งจบ
ตี ตั้งขยันหน่อยยังเอาวนใจมาวนอึดใจเดียว
โต้ไปเรื่อยว่าจะตีเขาเชือกเขาก็ดันเขาก็ดันแล้วกรรมการ
อืม ดันดันเลย
อะน้องชายวันนี้พลาดตรงไหนน้องชายวันนี้
ต่อยมวยหัวใจได้แค่นี้เองเหรอฮะต่อยกันแม่ต่อยแม่แล้วแม่งเลิกไปเลยมั้งมึงอะไม่ต้องต่อยแม่แล้วเลิกไปเลยไอ้เหี้ยแต่ต่อยมวยแม่งมึงก็ได้ไปเจอ
รับไปหยังยกสี่ตีรับไปหยังเขาว่าเป็นรับนะไม่ต้องปล่อยเขากินฟรีอย่างเดียวเลย
เข้าวงในปุ๊บ
รับล่อแพ้อย่างเดียวเลย
เข้าวงในปุ๊บมึงนั่นเลยมึงบอกให้ตั้งให้ดีตั้งให้ดีตั้งแล้วก็โต้ตั้งแล้วโต้
ราคาไปเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเลยราคาหนาจะกินกินยาวไปเรื่อย
ฉีดก่อนฉีดก่อนนะผู้ใดฉีดเลย
รับคือเราเฮ้ยยืนนี่ใส่
ฉีดยา
เราไปฉีด
ที่ข้าต่ออาวุธ
ฉีดได้เราหาผู้ที่แล้ว
นี่ยังกูบ่เข้าใจมันคือกัน
ฉีดก่อนได้หา
ชกมวยบอกอาวุธมันสิชนะเขาอย่างไรลูกมวย
เป็นไงบ้างครับพี่เกมการชกของน้องวันนี้
เหมือนหนังว่าเดิมยกสี่ไปยืนรับเข่าเขาบอกให้ขยันขยันหน่อยมึงรับ
สถานการณ์นี่ได้เปรียบหลายช่วงตัวแล้วนะ
หลายช่วงตัวสามยกต่อยหลายช่วงตัวดีมากยกสี่ปุ๊บมาเหมือนเดิม เข้าวงในปุ๊บยืนยืน ยืนรับ ยืนรับลง
มีอะไรที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขไหมครับ
ปรับปรุงให้ speed อาวุธมันเหมือนมันขี้เกียจออกอาวุธอะมันมันขี้เกียจออกอาวุธ
อืม คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้แพ้วันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่มันไม่ออกอาวุธเลย
เดี๋ยวคุยกับน้องน้องเป็นไงบ้างครับ
มันรอมันรอเขาออก
เห็นตามที่ทีมงานบอกไหมครับว่าประหยัดอาวุธไปนิดนึง
ครับผม
มีอะไรที่ต้องปรับปรับปรุงแก้ไขไหมครับ
เออเยอะครับผม
เยอะครับ วันนี้ก็คนคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเยอะเลย
ครับ
เป็นต่อหลายช่วงตัวแต่ว่ามาพลิกแพ้ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เราเนี่ยนะครับ
ก็ขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผิดหวัง
เอาเป็นกำลังใจให้ครับผมน้องครับน้องก็
อะนี่นะปฏักเทพ
สวัสดีครับปฏักเทพ
วันนี้เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ก็อึดอัดนิดหน่อย
กับกับไฟต์ก่อนอะไรเหนื่อยกว่า
ไฟไฟก่อนเหนื่อยกว่า
ก็เหมือนเหมือนเหมือนกับว่าคิดว่าว่าเหมือนเดิมนะ
เพราะว่าราคาก็เก่ง
ราคาแข็งนะ
ดูอาวุธไม่แพ้แต่ว่าสามยกเป็นรอง
สามยกเป็นรองนี่หกเจ็ดหนึ่งเลย
ดีไหมแบบนี้ดีไหม
ดีดีครับได้ฉีด
เบียดฉีดไหม
ฉีดอาชีพห้าหมื่น
อืมได้เชียร์เหมือน
พี่น้อง
ไปไงครับ ครับ พี่น้องเกมการชกของของประเทศเป็นไงบ้างครับวันนี้โดย
พี่น้องกับปิ๊กด้วย
ผมว่าชกดีแล้วครับทุกยกครับไม่แพ้สักยกนะครับสายตาผมผมดูเขาชกตั้งแต่ยกหนึ่งผมผมดูไม่แพ้สักยกครับ
รวม
แต่ว่าราคาเขา
เขาไปไกลเกินอืมโดยรวมก็พลิกกลับมาได้
เอ่อครับราคา ใช่ครับยกสี่เราชนะเยอะครับ
อืมพี่น้องคิดว่าจุดเปลี่ยนของเกมอยู่ที่จังหวะไหนครับ
ยกสามเรา เขาไม่ออกอาวุธครับ ผมว่าเราออกอาวุธทุกยกครับผมว่า
อ๋อเราได้ลูกขยันเราอยู่
อ่าใช่เราเราได้อาวุธครับเขาเขายกได้สองสามครั้งเราได้เราได้ทุกยกครับ
อืม
ทั้งเข่าทั้งเตะ
วันนี้โดยรวมก็พอใจผลงาน
ครับครับผมครับ
ประเทศอ่ะกลับมาภาคนี้สดเหลือเกิน กี่ไฟต์แล้วที่ไม่แพ้ใคร
สี่ครับสี่
สี่ไฟอะ
สี่ไฟต์น้ำหนักพิกัดไหนที่กลับมาภาคนี้คิดว่าแบบ น่าจะพลิกพลิก
ร้อยสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองครับ
ร้อยสี่สิบตัวชกเพียบเลยนะกุหลาบดำแสงมณี
สามเก้าน่าจะได้ไปชกกลางคืนดึกๆ
เรา ครับก็ จากใจเลยอยากอยากเจอใครบ้างไหมก็ดู
เออ
อายุมวยเราก็ดูดูไม่น่าเป็นรองใครนะ
แล้วแต่ครับท่าน ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจอเสือสิงห์กระทิงแรดเยอะ
อืม
เดี๋ยวไปไม่รอดอีก
ถ้าร้อยถ้าร้อยสามเก้าสี่สิบในใจอยากเจอใครเอาแบบความรู้สึกจากใจเลย
บอกไม่ถูกผมอยากเจอเพชรมหาชนแล้วก็ได้เจอแล้ววันที่สิบเอ็ด
อืมแล้วจากเป็นหวานชนก็ใครก็ได้
อืม
อย่างอย่างร้อยสี่สิบนี่กุหลาบดำเยอะเลย แถมมีเฟอร์รารี่หรือว่าเจอได้หมดครับ
เจอได้เจอได้
ใช่ไหม
แพ้ชนะไม่รู้เจอได้หมด
ใคร
อ่ะ
เจอได้หมด
นี่นะนี่ฮะนี่ฮะ
ก็จะวางก็จะวางให้ครับ
กล้วยฉวางนะฮะพี่กล้วยฉวางนะอาชีพนะอาชีพประมาณกี่หมื่นพี่กล้วย
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นนะห้าหมื่น
เอาครับฉีดห้าหมื่นบาทให้กับ
อ่ะ
ปฏักเทพปากบางค้าข้าวครับแสงมาดีครับผมก็นี่ครับนี่กล้วยฉวางก็อาชีพไปเท่าไหร่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าหมื่น
เป็นซีที่ติดตามเชียร์เรานี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ครับเอ่อตั้งใจซ้อมทุกไว้นะครับถ้าไม่เต็มที่ก็
โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องชาย
ครับผมครับ
โอเคครับ